live แล้ว
live แล้ว
เอาแบบ
ไปไกล
อย่ามาลงอุ้ย
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับสวัสดีครับคุณผู้ชม
บ พวกเรา
เรสเป อย่างนี้เลย
อุ้ยแต่งหน้าวันนี้ทำไมแต่งหน้า
ไม่ต้องสงสัย
นี่คือไม่มีฟิลเตอร์ใช่ไหม
ข้างหลัง แบบสตูดิโอไหม
แกก็กลับมาห้ามดิ
แกก็กลับมาห้ามเราดิ
พี่แพรสวยมากเออ
อะไรแสงๆอยู่ข้างบน
เออทำไมมีแสงเอาไว้
อ๋อแสงไม่พอต้องเปิดแฟลชทุกคนอยากเห็นป่ะว่าแบบว่าความจริงมันคือยังไงอะ ตอนนั้นนะ
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
สวยเวอร์
มันเป็นแบบเนี้ยมันเป็นแบบ iPad แล้วก็ตั้งแบบเนี้ย
เลิศ
แสงมันน้อยเกินไป
ตลกอะ
หรือจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะก็ไม่ว่าอะไร
ไม่หนาวอ่ะ หนาวมาก
กอดเราปะ
ทุกคนสวยขึ้นอุ๊ย
เป้แมวนี้น่ากลัว ทำไม
แกก็กลับมาห้ามเราดิ
เฉลยแต่แหววคือ member ลับ เพราะว่ามีเขาลงแต่แหววไปแล้ว
อ๋อเหรอเขา spoil แต่ว่าเหรอ
เอาใช่หรอ
เออเขา spoil แต่แหววไปแล้ว
ทุกคนก็รู้นะคะว่าแต่แบบเนี้ยจะมาเฉพาะเวลามีงานเท่านั้น
อืมใช่
อุ๊ย spoil เขาอีกแล้วว่าเราอะ
ถ่าย MV อะไร
เออ
M
เจสปินมีเพลงแล้วเหรอ
อยู่แถวนี้แหละ
เสียงอะไรอยู่หลังกล้อง
ก็
เสียงแบบ
กุ้งกิ้งเออ
กระรอกกระรอกอะไรเงี้ยเสียงนกอะไรเงี้ย
เสียงนกบิน ใช่
ที่อยู่ข้างหลัง
เขาบอกคิดถึง
น้องพิมพ์สวยขึ้นปะเนี่ย
ติดขนตาไว้ต่อขนตามา
คิดถึง อยากจ้างงานแต่เวล spoil comeback หน่อยครับ
อืม
เดี๋ยวอาจจะต้องให้ทางค่ายจดลิขสิทธิ์แล้วก็แบบว่า รายได้ของแต่แววเอาไว้
ถ่ายอะไรหรือเปล่า เฮ้ยคิดถึงกันบ้าคิดถึงทุกคนอ่ะไม่ได้ไลฟ์นานมากอ่ะ ไม่ได้ไลฟ์นานแบบนาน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 อ่ะ ความสวย
สวัสดีค่ะ Socialcam
มาอะไรให้สุด ทุกคนคือมันมีคนที่แบบว่าถ่ายแบบถ่ายรูปเอากล้องมาโชว์
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เอามาโชว์ดิเขาถ่ายรูปอะไร
ไม่ใช่กล้องเราไม่ใช่กล้องเรา
เอาแฮกอะไร
อุ๊ยปีลากัสเข้ามาดูเหรอ
เป็นไงเป็นไง
ไหนอะอยากดูอะ เออ
สวัสดีค่ะปีละกาสสนใจมาไลฟ์ด้วยกันไหมคะ
เอ้ยออกไป เสียงใครอะเหมือนเชเวอร์ไม่ใช่เชหรอก
ไม่ใช่ใช่หรอคะ
ปีละกาสอยู่ไหนคะมาไลฟ์ด้วยกันไหมคะ
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมันบุ้งบุ้ง
ขอมา
ไม่เดี๋ยวมันสะท้อนอยู่ใกล้กันเกินไป
ไม่อยู่ใกล้กันไม่ได้อยู่ด้วยกัน
เอาเหรอ
ขอมา
โอเค
แกเป็นไรหรอ
หน้าไม้ยาวทิ่มตามมากไม่ไหว
เธอเป็นอะไรหรอตัวก็ไม่รอดนี่
ใส่หมวกอ่ะ มันคือฮูดของบลิมภูมินะ
อืม อยู่ไหน
อยู่ไหนกันคะ
ไปไหนกันมาเที่ยวบ้านพิมมี่ ปิลากาสอยู่ไหนอะปิลากาส
ตายแหละ
อยู่ข้างนอก redspin คือวงคนสวยที่แปด
โดดเรียนทุกเอ้ยห้ามโดดเรียนต้องเรียนไปด้วยดูไปด้วย
กรีด
น้องหลี เนี่ย
ทำได้เหรอ
ได้ ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน เบาๆเบาๆเดี๋ยวโป๊ะ
เงียบเงียบ
แกไม่ชอบเฮ้ย แกอยู่ไหนอ่ะ
อะไรอ่ะมันมีฟิลเตอร์อีกแล้ว
อุ้ยทำไม แกอยู่กับปอร์เช่อ่ะ
แกมาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
มันไม่มีฟิลเตอร์อีกแล้วอะเสียใจไหมอะ
เราแสงอ่ะ
พี่ไม่มี
อุ้ยแดดร้อนมากเลย
โอ๊ย โอ๊ยแสงแดดเป็นแยงตา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแกไปแล้ว
ได้
bye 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 เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป bye bye
โอเคโอเครีบรีบตามมา
รอรีบมานะรีบมารีบมา
พี่ออยพี่ออย
แกเราอยู่อเมริกาหนาวมากตอนเนี้ย จริงจริง bye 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 ไปแล้วไปยังไงอะออกยังไง
พี่ออยพี่มา
โอ้โห
bye bye bye.
ให้ออกไงอ่ะ
อุ้ยดีใจเมื่อกี้เหมือนมี lady มาคุยด้วยเลยอ่ะ
จริง
อุ้ยทำไมสองคนนั้นเขาเป็น lady ที่น่ารักมาก
ขอร้องใครจับหลีเชื่ออยู่ด้วยกัน
บ้าจริง
ปิดกาส เออ เงียบไปเลย นี่นะคะชลาลายอยู่ด้วยกันก็จะแบบนั่งมองหน้ากันแล้วก็แบบ
ไม่ค่ะเราเป็นติ่ง
เออนี่เด็กมากรุงเทพ
อันนี้เสื้อพิมมี่
เด็กมากรุงเทพจะไปกิน
อ๋อใช่นี่ทุกคนแสดงความยินดีกับเป้ด้วยค่ะเป้ได้ทุนมากรุงเทพแล้วค่ะ ตอนนี้มีคนแอบดูเราหนึ่งคนนะคะเป็นบุคคลลึกลับชื่อว่า
ชื่อว่า
เราจะบอกแค่ว่าเขาชื่อแค่ ใครนะคะจะไม่บอกว่าคือใครแต่บอกแค่
ขอสามท่า
นี้
spoil comeback
เออ เออเออ
หนึ่งสองสามโอเค
หมื่นสี่ห้า
พี่แพรพี่พิมพ์พี่เป้สู้ๆเอ้าอยู่คนละที่ ได้หรือยังปั่นเปเป้เก่งมากพี่เป้เข้าคณะอะไร
ศิลปกรรมศาสตร์ค่ะลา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 
เป็นรุ่นน้องค่ะ
นี่อยู่กับพิมมี่
ไว้อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
เราเป็นเด็กนิเทศนะคะ ไปไหนไม่ชวนเลย เฮ้ยมานี่
มานี่เลยมานี่เลยมา
เราพูดกันต่อหน้าไม่ต้องพิมพ์แล้ว
มาอยู่ไหนมารับหน่อย
อ๋อไม่อยู่ไม่อยู่เขาบอกเขาไม่อยู่
อยู่มารับหน่อย
แนะนำ member ลับหน่อย
member ลับ
คือแต่ว่าแล้ว
คือแต่แหวว
ขึ้นหิ้งไปเลยสิลูกยายมุก
ไม่สัน
ชุดแบบนี้ทำอะไรกันอยู่อ่ะ
เฮ้ย ไหนบางมุม
อันนี้ชุดพิมมี่
ใส่ชุดปกติค่ะ
อันนี้เสื้อพิมมี่ชุดปกติ
ชุดนอนหรือจะกลับบ้านเลย
อันนี้ชุดปกติ
อันนี้ไม่ได้แต่งอันนี้คือหน้าปกติค่ะ
วุ่นวายมากค่ะ
ทำอะไรกันน่ะ สงสัยอะดิสงสัยอะดิ
แกก็กลับมาห้ามเราดิ
เออถ้าแกอยากรู้ว่าเราทำอะไรแกก็กลับมาห้างดิ
แกก็กลับมาห้ามมาดิ
หนาวอ่ะ
อุ๊ยโมเช่
ไม่ใช่เลยสักที
สวัสดีค่ะ
เป็นอะไรคะ
เอาเช่ออกไป
ไม่คือยืนทะเลาะกันอยู่สองคน
เธอเป็นอะไรเธอเป็นอะไรหรอ
มันเป็นอะไรหรอ
หมายถึงเธอสองคนเป็นอะไรหรอ
ก็ไม่ได้รอดนี่
เออ แต่แบบซื้อหายหน่อยลูกนี่ไงอุ้ยไอ้เป๊ะเอาขึ้นไปได้ไงวะ
เก่งมาก ฉันบอกแล้วว่าแต่หวานมีชีวิตไม่น่ากลัว
ตัวก็ไม่ร้อน
แต่หวานมีชีวิตนะ
โอ้ยอย่าชมทุกคน มีจีส่วนตัวแล้วปั่นขึ้นเวอร์
กลับกล้องแล้วกลับกล้องเป็นไหมมัน ก็กลับห้ามดิ
จริงจริงจังมากเลย
ยังไม่รู้เว้ยยังไม่รู้ตัวเว้ย
จริงจังยังไม่รู้ตัวเพราะไลฟ์มัน delay ไลฟ์มัน delay เดี๋ยวจะสะดุ้งเดี๋ยวสะดุ้งเพราะว่าไลฟ์มัน
ยังไม่รู้ตัวเว้ย
delay ไลฟ์มัน delay จะกลับยังไงอะ
กลับกล้องไงอะ
ไปกลับกล้องเลยวะกลับไง ไลฟ์มัน delay ไลฟ์มัน delay ไลฟ์มัน delay ตกใจไปดิ
ตกใจไปดิ
ขำไม่เลิก ขำไม่เลิกตกใจตกใจ
เออ มันถึงเวลาที่พวกแกจะได้เฉิดฉาย ก็แบบเฉิดฉาย
งอนอะไร
เนาะ
งอน เห็นไหมเห็นไหมไม่เห็นชัวร์หรอก โทษนะคะลูกหนูโป๊ะแล้วลูกหนูไม่ต้องอะไรแล้วหนูโป๊ะแล้วลูก
เออจริงจริง
ก็ไปเที่ยวกันหน่อย
แฮชแท็กโป๊แตก
ขอโทษนะคือขอโทษที่วัน นี้พวกเราหนีมาเที่ยวก่อน
คือจริงๆแล้วเรารักกัน
เดี๋ยวจะกลับไปซ้อมแต่ขอมาเที่ยวก่อนแป๊บนึง
คือบางอย่างต้องพักอะเราจะจริงจังตลอดเวลาก็ไม่ได้
อันนี้คือชุดมาไปเที่ยวค่ะทุกคนไม่ได้ชุดอะไรทุกคนใจเย็นไม่มีอะไร
ไปเที่ยวค่ะ
ใจเย็น
พวกแกต้องใจเย็น
พิมมี่สวยมาก
น่ารักเออ
ทุกคนก็อยากไปต่อขนตาบ้าง
เอาดิยืมให้
ต่อเลยต่อเลย
ยาผมยาว
ชื่อค่ายอะไรนะคะ
แต่ผมเปเป้เท่มากวินค่ะอ่านว่าวินเอนเตอร์เทนเมนต์
เอ็นดู ยังไม่จบนะไอไปไหนไม่บอก
ไปไหน
ยังไม่จบ
ไปไหน
แกงข้างนอกยังไม่จบหน่อย
ไปไหนนี่คือชวน เลดี้ดูเงียบไปเลยค่ะ
บ้านสวยอันนี้พิมมี่เพิ่งสร้างบ้านใหม่ก็เลยแบบ
ใช่
renovate ใหม่มันก็เลย
ใช่ทำไมหมดเลย
สวย ถ่าย โป
ถ่ายโพสต์ใหม่เหรอ
ซับ อ๋ออ่านไว้รู้ป่ะอ่านถ่ายโปสไปเดอร์แมนเหรอ
ไม่
งง ไปไปไป
อย่า
ไป
อย่าแปลงร่างลูกหนู เอาใช่ออกไป อุ้ย เป็นไรไหม
เจ็บป่ะ
เจ็บด้วยเหรอ
ไปเอา
อ๋อเป็นไม่อายเป็นไม่เจ็บนะคะเป็นอาย
ไปตะเกีย
เราจะมาถือถ่ายกันอย่างนี้ดีกว่า
เราจะให้เวลาอีก แป๊บเดียวเท่านั้นเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะใกล้หมดเวลาแล้วพอดีเราก็จะ
อันนี้มุมเสยมุมเสย
ไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นต่อให้เพื่อน
มุมเสยรอดไหม
แค่เป็นประธานค่ายเหรอคะ
ฉันนี่แหละประธานบริษัท
จริงๆแล้วฉันเป็น
งง
ไม่ตลก
เปอยากแปลกแล้วสปินสองแอคไหนบ่อยมากฮะ
สองแอคเลยสปิน
สองแอค reddy อะ
อุ้ย
สองแอค reddy บ่อย
ไปบอก
เลิก
เขารู้หมดเลย
เร็วนะนิด9 บาทอะไรอย่าง
งอน
แถลง
เป้แปลกมาก
ทะเล
เปล่านะ
อ๋อแถลงว่าปอร์เช่อะไม่ได้เน็ต9 บาทแล้วแต่ว่าเป็นปัญหาของ iPad แทน
ฉันว่า ปิดไลฟ์แล้วเราไปไฟกันสักนิดนึงห้าคนข้างนอก เขาดูไม่หยุดสักทีนี่นี่
ถ้าเธอยังไม่หยุดพิมพ์ฉันจะพิมมี่จะออกไป
แกเขาบอกให้แต่หวังโชว์ร้องเพลงอ่ะ
เอาเยลลี่ไปให้ ฮะ
เฮ้ย ร้องเพลงเป็นปะ
ให้แต่แบบร้องเพลงก่อนหนึ่งเพลงแล้วก็เราจะจากลาไป
เอาเพลงอะไร เพลงอะไรอะ เรื่อง สวัสดีครับผม เอา เอาเพลงอะไร เพลงอะไรเร็วๆเอาเพลงอะไร